สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะก็จะพาลูกค้ามาดูกับเครื่องโรยเมล็ดค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสองช่องโรยนะคะ เป็นของยี่ห้อ KONMA รุ่น เอส พี จี สองสอง เอฟ นะคะ นี่ก็เป็นลักษณะนะคะ ทางตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับปล่อยน้ำนะคะ ส่วนช่องนี้ก็เอาไว้ใส่พวกเมล็ดข้าวนะคะ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องดิน สามารถเลือกปิดเปิดได้นะคะ อันนี้คือเปิด อันนี้คือปิด ก็คือเราจะไม่ปล่อยมันออก ไม่ปล่อยช่องข้าวออก ส่วนช่องนี้ก็เป็นเนี่ยค่ะ ปิดเปิดเหมือนกัน เป็นเป็นช่องดิน มันก็จะสามารถปรับระดับการปล่อยได้นะคะ มากน้อย ตรงนี้ก็คือเราจะเลื่อนตรงนี้ ส่วนเมล็ดนะคะ เราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงทางด้านนี้ค่ะ มันก็จะปรับระดับเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราลองให้ดูการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องนะคะ
เขียนว่าพี่อ๋อ
ตัวนี้เป็นไฟหนึ่งร้อยสิบอยู่นะคะ ถ้าเราใช้ก็คือเราต้องเสียบผ่านหม้อแปลงไฟนะคะ หม้อแปลงไฟก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็ใส่ถาดเข้าไปค่ะ อันนี้เราจะลองแบบว่าไม่ได้ใส่ข้าวหรือว่าใส่ดินให้ดูนะคะ มันก็จะดันไปเรื่อยๆนะคะ สายพานมันก็จะเริ่มลำเลียง มาถึงตรงนี้นะคะ มันก็จะมีข้าวปล่อยออกมาค่ะ นะคะ ก็จะดันไปเรื่อยๆ
ตี
ด้านนี้มันก็จะเป็นเหมือนเกลี่ยนะคะ ให้กับดินมันเรียบนะคะ อ่ะ นี่ก็เริ่มมาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะ เดี๋ยวพอถาดมาชนปุ๊บมันก็จะหยุด อ่า อย่างนี้นะคะ มันก็จะหยุดก็คือเราต้องหยิบถาดออก แล้วมันก็จะทำงานต่อไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ นี่ การใช้งานเบื้องต้นนะคะ ก็แบบนี้นะคะ ไม่ยาก ถ้าลูกค้าชอบก็สอบถามเรามาทางเพจร้านได้นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ